ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือขอนำเรียนผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกันยายน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอบรบือ จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่เชิงรุก กิจกรรมครอบครัวรักการอ่าน กิจกรรมไม้บรรทัดสื่อง่ายอ่านสนุก กิจกรรมวาดภาพระบายสีเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอบรบือได้เข้าร่วมประกวดหนึ่งบรรณารักษ์หนึ่งนวัตกรรมส่งเสริมการอ่านในโครงการแสดงผลงานทางการศึกษา และแข่งทักษะทางวิชาการณห้องประชุมโรงแรมวสุจังหวัดมหาสารคาม การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามลำดับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือทั้ง สิบห้า ตำบล จัดกิจกรรมพัฒนาวิชาการติวเข้มนักศึกษามุ่งผลสัมฤทธิ์ในการสอบปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมทั้งลงพื้นที่ประสานนักศึกษาเพื่อแจกตารางสอบปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือทั้ง สิบห้า ตำบล ได้ลงพื้นที่ติดตามผู้เรียนระยะสามตามพื้นที่ที่ได้รับผิดชอบ วันที่ สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสมพร หลวงพิมาย ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือมอบหมายให้ คณะกรรมการประเมินเทียบระดับการศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือลงพื้นที่เพื่อประเมินนักศึกษาเทียบระดับการศึกษา ครั้งที่ หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก มิติประสบการณ์การประเมินเชิงประจักษ์ และแฟ้มประมวลประสบการณ์ณบ้านไทยเจริญหมู่เก้า ตำบลบัวมาศ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม เมื่อวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือจัดกิจกรรมการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของนักศึกษาหลักสูตร การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ สนามสอบโรงเรียนบรบือ โดยมีจำนวนผู้มีสิทธิสอบ เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด คน จำนวนผู้เข้าสอบ สี่พันห้าร้อยสี่ คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบแปดจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือ เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการตรวจสอบความถูกต้องของกระดาษคำตอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาหลักสูตร การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายชนันยูธนวลรำรองผู้อำนวยการสำนักงานสกรจังหวัดมหาสารคามเป็นประธาน ณ ห้องประชุมสำนักงานสกรจังหวัดมหาสารคาม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือได้ประสานนักศึกษาที่ยังไม่ได้สอบ เอ็น เน็ต เข้ารับการสอบด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-exam งานตามนโยบาย วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูที่ยังไม่มีวิทยาฐานะครั้งที่สอง ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของคุณครูพุทธศรีภักดีและคุณครูเศรษฐโชคแซ่โค ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือ วันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสมพร หลงพิมาย ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือเข้ารับการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โดยนางชนกพรจุฑาสงฆ์ผู้อำนวยการสำนักงานสกรจังหวัดมหาสารคามประธานกรรมการ นายสุภชัยวันนิชผู้อำนวยการสกรอำเภอเมืองมหาสารคาม และนายอวิรุธภักดีสุวรรณ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ณ ห้องประชุมสกรอำเภอบรบือ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือ จัดพิธีแสดงมุทิตาจิตแก่ผู้เกษียณอายุราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยความรักถักทอใจสารสายใยมุทิตา เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติแก่ผู้เกษียณอายุราชการ พร้อมทั้งเสริมสร้างความผูกพันในองค์กรระหว่างบุคลากร ณ ห้องประชุมสกรอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือ ได้เข้าร่วมโครงการแสดงผลงานทางการศึกษาและแข่งขันทักษะทางวิชาการ ซึ่งมีกิจกรรมในการประกวดดังนี้ การประกวดโครงงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน การประกวดหนึ่งบรรณารักษ์หนึ่งนวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน การประกวดผลิตภัณฑ์และบริการสกรพรีเมียม การประกวดนวัตกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ การประกวดงานวิจัยส่งเสริมการเรียนรู้ ณ หอประชุมโรงแรมวสุอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือ ได้เข้าร่วมในงานมุทิตาจิตแด่ผู้เกษียณอายุราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยรักจากใจสายใยผูกพันณห้องคอนเวนชั่นฮอลล์ โรงแรมวสุอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม งานด้านภาคีเครือข่าย วันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือ ร่วมมอบบ้านพักอาศัยให้แก่ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาส และราษฎรยากจนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บ้านโนนแดงหมู่ที่หนึ่ง ตำบลโนนแดง อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือได้เข้าร่วมโครงการออกเยี่ยมวัด เผยแผ่ธรรมในพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้แผนงานอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืน จัดโดยคณะสงฆ์อำเภอบรบือร่วมกับส่วนราชการอำเภอบรบือ ณ วัดบ้านโนนราศีตำบลโนนราศีอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือ ได้เข้าร่วมโครงการส่งเสริม และพัฒนาการออกกำลังกายเป็นวิถีชีวิต กีฬาประเพณีเปตองเชื่อมความสัมพันธ์ ส่วนราชการครั้งที่หนึ่งณสนามเปตองสำนักงานที่ดินอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือ ได้เข้าร่วมการประชุมจัดงานมันแก้วเงินล้าน และของดีอำเภอบรบือ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อปรึกษาหารือเตรียมความพร้อมดำเนินการจัดงานมันแก้วเงินล้านและของดีอำเภอบรบือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือได้รับจัดสรรงบประมาณจำนวน สี่ล้านหกแสนแปดหมื่นเจ็ดร้อยสิบแปด บาท เบิกจ่ายแล้วจำนวน สี่ล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสองพันหกสิบสองจุดแปดแปด บาท คงเหลือ แปดพันหกร้อยห้าสิบห้าจุดหนึ่งสอง บาท มีเปอร์เซ็นต์การเบิกจ่าย เก้าสิบเก้าจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลณวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบรบือขอจบการนำเสนอผลสรุปการปฏิบัติงาน ประจำเดือนกันยายน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอบพระคุณครับ